คุณแม่จะอารมณ์ดี สุขภาพดี แฮปปี้แน่นอนค่ะ หลังจากที่คลอดเสร็จเราก็จะต้องมาพักฟื้นกันค่ะ ตัวช่วยที่ขาดไม่ได้เลยคือ ผงขิงค่ะ ที่จะมาช่วยเรื่องของการกระตุ้นน้ำนมนะคะ ตัว นัว Original เนี่ยช่วยในเรื่องของเพิ่มกากใยนะคะ แล้วตัวเสริมอีกตัวหนึ่งก็คือกราโนล่าของเรานี่เองค่ะ เพราะว่ามีส่วนผสมของขิง ขมิ้นชัน อบเชย น้ำผึ้งด้วย แล้วก็ทุกอย่างเนี่ยเป็นออร์แกนิกหมดเลย ดังนั้นเนี่ยก็จะกินตัวนี้เสริมก่อนเลยค่ะ แรกเลยนะคะ เราก็จะเอานัวค่ะ พกพาสะดวกมากๆค่ะ ทานเป็นมื้อได้เลย อันนี้ผงขิงเนี่ยแล้วแต่ความชอบนะคะ คุณแม่ทานเผ็ดได้มากแค่ไหนก็ลองดูนะคะ คุณพ่อคะขอน้ำร้อนหน่อยค่ะ น้ำที่ใส่เนี่ยเราค่อยๆใส่นะคะ ความเข้มข้นขึ้นอยู่กับที่เราชอบเลย เนี่ยค่ะ ละลายง่ายมากนะคะ ง่ายมาก แล้วก็กราโนล่าของเราค่ะ อืม อร่อย แบบอุ่นๆ อย่าลืมนะคะ ซื้อเป็นของฝากก็ได้ หรือว่าคุณแม่ที่เพิ่งคลอดนะคะ ง่ายๆเลยค่ะ สะดวกมาก แล้วก็อร่อยด้วย อุ่นด้วย มีประโยชน์ด้วย มันแนะนำเลยค่ะ